ก็ดีใจครับ มีหลายหน่วยงานมาช่วยราษฎรที่หมู่บ้านชุมชนของผมนี่ก็จะได้น้ำอุปโภคบริโภคเยอะขึ้น แล้วก็จะได้ทำการเกษตร และก็ขอขอบคุณแทนราษฎรหมู่บ้านของผม
นี่คือคำพูดที่แสดงถึงความดีใจที่จะได้มีน้ำใช้ในการประกอบอาชีพของราษฎรที่รอคอยมานาน
และในตำบล หน่วยงานที่ช่วย
วันนี้สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้แพร่ขยายมายังตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่ราษฎรตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีได้ทำหนังสือขอพระราชทานเป็นโครงการพระราชดำรินะครับหลังจากนั้นได้สั่งการที่กรมชลประทานสำรวจออกแบบพิจารณาความเหมาะสมให้เป็นการขุดลอกหนองน้ำและระบบประปาของหมู่บ้านนะครับ
และเมื่อโครงการแล้วเสร็จที่นี่ก็จะมีแหล่งน้ำต้นทุนถึง 200,000 ลูกบาศก์เมตร เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค
ดีขึ้นหลายเติบเฮาก็สิได้ตัวนี้ลงไปซอยในด้านอุปโภคบริโภคเหลือนั้นเฮาก็สิแบ่งเฮ็ดการเกษตร
เช่นเดียวกับโครงการขุดสระเก็บน้ำสุมนทา อำเภอวังสามหมอ ไม่ช้านี้ราษฎรที่นี่ก็จะมีน้ำใช้ได้เพียงพอ ไม่ต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเหมือนที่ผ่านมา
ชุมชนมันเริ่มใหญ่ขึ้น ประชากรมากขึ้น ฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยเป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อใช้อุปโภคบริโภค เหลือจากนั้นเราก็ไปทำการเพาะปลูก
จากน้ำพระราชหฤทัยและพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสานต่อโครงการเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับราษฎรทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยให้ดำรงชีวิตได้มั่นคง ยั่งยืนสืบไป